Lightroom วันนี้นะฮะชื่อว่าโทนญี่ปุ่นในหน้าร้อนครับงั้นมาดูกันดีกว่าครับว่าภาพเป็นยังไงอัลบั้มเซตนี้ผมถ่ายด้วยกล้อง Sony A7C นะครับติดกับเลนส์ FE 55 f1.8 ZA นะ
อืม
มาโทนภาพเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีความเป็นแบบสีทองทองเหลืองๆส้มๆอุ่นๆนะฮะก็คือเป็นโทนญี่ปุ่นในหน้าร้อนนั่นแหละก็ไปหน้าแบบระหว่างช่วงเปลี่ยนก็คือผมไปใน
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ
ไม่ไปญี่ปุ่นไปกรุงเทพนะสะพานเขียวแต่ก่อนที่สะพานเขียวจะปะทุไปตอนเช้าเลยนะฮะ
อ๋อไปสะพานเขียว อ๋ออันนี้คือช่วงเช้า
ช่วงเช้าและก่อนสะพานเขียวจะปะทุ
สะพานเขียวจะชอบปะทุช่วงบ่าย
มันปะทุมาช่วงหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนเดิมอย่างที่คุณเคยไปแล้วนะฮะ
เหรอ เป็นสตูดิโอสะพานเขียว
อะไรก็ตามทีฮะผมนึกว่าเป็นงานอีเวนต์ มาดูกันนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะช่วงเช้าเนี่ยแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้มันจะยิงเข้ามาจากฝั่งที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะก็คือหันหน้าไปทางสวนเบญจกิติ
อืม อืม
มันจะออกมาเป็นแบบนี้เพราะงั้นการย้อนแสงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือในตอนเช้าเพราะว่าทิศทางพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนู้น
อืม อืม
นะครับ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้
แต่จริงๆนะสะพานเขียวอ่ะมันเป็นสถานที่ที่เหมือนญี่ปุ่นจริงๆก้าวเคยเห็นภาพในไอจีของคนญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นึกว่าเขามาถ่ายสะพานเขียว
นึกว่าถ่ายสะพานเขียว
แต่เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาขึ้นจังหวัดของเขาอะชื่อญี่ปุ่นอะ
ปรากฏเข้ามาสะพานเขียว อ๋อ
มันคือสะพานเขียวก้าวว่าคนทำสะพานเขียวก็คงไม่คิดว่ามันจะเหมือนญี่ปุ่นคุณว่า
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
คือเหมือนจริงๆอันนี้ใครอยากได้บรรยากาศญี่ปุ่นนะตรงสะพานเขียวอะค่อนข้างเหมือนหันไปทางถนนอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็จะเป็นสะพานเขียวโทนญี่ปุ่นในหน้าร้อนนะครับ
เออ ไม่ใช่สะพานเขียวโทนหน้าร้อน
โทนญี่ปุ่นในหน้าร้อนนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แสงที่ให้ผมจะให้โทนภาพทั้งหมดเนี่ยออกอุ่นๆผมจะไม่ค่อยทำโทนภาพนี้หรอก
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นเนี่ยมันเกิดความอุ่นของแสงขึ้นมาผมก็เลยได้บรรยากาศได้ความรู้สึกนั้นผมก็เลยทำโทนภาพให้มันเก็บความรู้สึกนั้นออกมานะครับ
อืม
นี่อันนี้ไม่มีแสงไงถ้ามีแสงเมื่อไหร่มันก็จะอุ่น อันนี้ก็ไปโดด ประมาณนี้นะครับ นะโทนจะเป็นแบบนี้
อืม
น้องคนนี้ผมไม่ได้เจอเขามานานผมถ่ายเขาตั้งแต่แบบว่า
จำได้ที่เขาถ่ายที่สยาม
ยังเรียนอยู่ม.4 อ่ะไม่ถ่ายตั้งแต่ตอนอยู่ม.3 แล้วขึ้นม.4 ก็ยังถ่ายอยู่แล้วก็ตอนหลังพอเขาไปเข้ามหาลัยแล้วตั้งใจเรียนต้องสอบต้องอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจอกันเลยนี่ก็เขาเริ่มหายุ่งแล้ว
นึกว่าเรียนจบแล้ว
ไม่ยังไม่จบก็อยู่ปี2ก็เรียนวิทยาศาสตร์
อืม
เป็นนักวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ process ใน Lightroom กันดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปดูเชิญรับชมสิ่งน่าสนใจ
อันเนี้ยน่าสนใจมากกว่าอีก
ครับ
นะก็คือให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราด้วยการช้อปปิ้งที่ www.ilovetogo.com/shop หรือถ้าใครถนัดแอป Shopee Lazada ก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วพิมพ์ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้เลยอ่ะอันนี้น่าสนใจสุดๆ
ครับ
จบแล้วสำหรับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดกลับมาดูสิ่งที่น่าสนใจน้อยกว่ากันดีกว่าคือการ
ครับนั่นก็คือการ process รูปนะฮะอันนี้เป็นเนื้อหานิดหน่อยฮะไม่ได้สำคัญเท่าเมื่อกี้
process
นะครับ อันนี้
<laughs> อันนี้คือ main เลยคือชื่อคลิปเลยคุณ
อะไร ภาพที่ผมใช้ตั้งต้นนะฮะก็คือจะเป็นภาพนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าผมกดตัว D develop เข้าไปนะครับมาดูภาพ before นะฮะภาพ before จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บ
อืม
มันก็จะคงความเป็นโทนอุ่นอยู่แล้วนะฮะเพราะบรรยากาศเป็นโทนอุ่น white balance ที่ผมเซตก็คือ cloudy ไอ้ที่เห็นเป็นสีแดงอยู่นี่นะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะมันคือตัว highlight clipping ที่ผมเปิดเอาไว้นะครับเอาออกก็ได้จะได้ไม่เกะกะนะครับแต่มันก็ช่วยให้คุณ process ง่ายขึ้นแหละให้มันไม่หลุดไฮไลท์
อืม
นะครับประมาณนั้นอันนี้
อันนี้ดูไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยปรับเยอะเหมือนคงความเป็นแบบโทนอุ่นแค่เพิ่มความสว่างเองเนอะ
นี่ครับ
เออดูแบบเออดูไม่ค่อยได้ process อะไรเยอะอะ
ครับ
ก็ดูเก็บมาได้ดีอ่ะ
ครับคือจริงๆแล้วการถ่ายรูปเนี่ยผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นแสงตอนนั้นความรู้สึกนั้น
อืม
feeling นั้นนะฮะ
อืม
สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมเก็บในช่วงเวลานั้นออกมาแล้วก็เอามา process และส่งเสริมให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นในช่วงเวลาบรรยากาศแบบนั้นเพราะงั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอา
อืม
preset ไปแล้วมันใช้ได้คือมันต้องเริ่มตั้งแต่การถ่ายเลยโอเคเราก็จะเริ่ม process กันนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่ม process เนี่ยคุณจะต้องเซตสิ่งนี้ให้ได้ก่อนก็คือการใช้ Lightroom Classic เปิดไฟล์ RAW ให้ได้สีเหมือนหลังกล้องเพราะหลังกล้องเนี่ยผมจะเซต Creative Style เป็น Vivid เพราะงั้นผมก็ย่อมอยากจะเปิดไอ้ตัว RAW ให้ได้ใกล้เคียงกับหลังกล้องที่สุดเพราะว่าผมจะเซตหลังกล้องให้มันแบบเป็นอย่างที่ผมอยากได้อยู่แล้ววิธีการก็คือคุณก็เข้าไปดูในคลิปนี้นะฮะ search ว่า iLoveToGo เปิด RAW หลังกล้องแล้วคุณก็เจอคลิปที่ชื่อว่า Lightroom เปิดไฟล์ RAW หลังกล้องได้สีเหมือนหลังกล้องคุณก็ไปดูวิธีเองแล้วกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็จะเปิดได้เหมือนหลังกล้องนะฮะก็ตรง basic เนี่ยคุณเห็นไหมโปรไฟล์ก็จะเป็น Camera Vivid เอางี้เลยนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม process กันเลยแล้วกันตรง basic เนี่ยนะครับผมจะทำอะไรไม่มากผมก็จะแค่ปรับให้มันสว่างขึ้นผมปรับให้มันสว่างขึ้นประมาณนี้แล้วก็ลดไฮไลท์ลงเนื่องจากมันมี highlight clipping เห็นไหม
อืมเหมือนมันหลุดนะ
มันหลุดไฮไลท์ผมก็จะลดไฮไลท์ลงประมาณเท่านี้เลยครับ
อืมหายไปละ
หายไปแล้วนะครับ คุณก็กะกะให้พอดีนะมันไม่ต้องอะไรมากฮะก็ลดไฮไลท์ลงแหละให้มันไม่ clipping basic จบครับทำแค่นี้เลยปิด basic ไปตัวถัดไปที่จะทำก็คือตรง color grading ครับผมก็เปิดมาแล้วผมก็มาที่ตรง shadow ผมกดไปที่ shadow ปั๊บแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนสีในเงาผมก็ลากไปทางน้ำเงินฮะ ประมาณนี่ผมบอกเลขให้เลยนะฮะได้ไม่ต้องมานั่งส่อง216ครับ216แล้วก็ตรง saturation เนี่ย ผมลากไปประมาณ35นะครับแบบนี้ครับผมก็จะได้สีน้ำเงินอยู่ในเงาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะทำ color contrast นะครับด้วยการคลิกไปที่ mid tone นะครับแล้วก็ลากไปในทางตรงข้ามเดี๋ยวผมบอกเลขไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ ผมใช้ hue อยู่ที่43นะครับแล้วก็ saturation อยู่ที่12นะครับนิดนึงนะฮะเพื่อทำ color contrast นะฮะอันนี้ตรง color grading ทำแค่นี้นะเปิดปิด นี่เห็นไหม ผมทำเพื่อที่จะดึงไม่ให้ภาพเนี่ยมันเหลืองจนเกินไป คือไปใส่สีน้ำเงินตรงนี้ แต่ว่ายังคงเก็บความเหลืองได้อยู่ ผมไม่ใส่สีน้ำเงินในส่วนของ Shadow เพื่อให้รสชาติของภาพมันไม่เป็นโทนแบบร้อนเกินไป ผมต้องการให้มันอุ่น ผมก็เลยทำแบบนี้แบบ ปรุงรส
อืม
อะไรประมาณนั้นนะฮะเป็นเชฟนะฮะ
เป็นเชฟ
color grading จบครับ ถัดมาผมมาทำตรง calibration ตรง shadow tint เนี่ยนะฮะ ผมลากไปทางขวาก็คือไปทางชมพูนะฮะ ประมาณนี้ให้มันอมชมพูเบาๆ ตรง shadow ตรงนี้ ถัดมาผมยังไม่ทำ red primary ผมมาทำ green primary กับ blue primary ก่อน green primary ผมลากไปทางซ้ายครับ ประมาณนี้ครับ-4 blue primary ผมลากไปทางซ้ายครับ ประมาณนี้ครับ-12ครับ blue กับ green ทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นเห็นไหม
อืม
เห็นไหม มันจะปรุงรสความเป็นสีส้มเข้าไปมากขึ้นตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมปรุงรสสีส้มเข้าไป จากเดิมที่มันไม่ได้เป็นสีส้มแบบนี้ มันจะออกแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ปรุงเข้าไปปั๊บ
ส้มหน่อย
ส้มหน่อยๆเลย และตัวสุดท้ายคือ red primary ผมดูตรง skin เพื่อให้สีเนี่ยมันโอเค ผมก็ลากไปทางขวาครับ บวก 8 ให้ skin มันออกเหลือง ให้มันไม่ส้ม ผมต้องการ skin สีนี้ ปึ๊บปึ๊บเนี่ย ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว calibration ผมก็ปิดไป จากนั้นผมก็ไปตรง color นะฮะ เปิดขึ้นมา แล้วผมก็มาจัดการตรงสีเขียว ผมลากสีเขียวไปทางขวาครับ ประมาณบวก 14 แล้วก็ลด saturation ลง ประมาณลบ57ลบ58อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้สีเขียวด้านหลังเนี่ย ให้มันไม่แข่งกับโทนร้อนนะครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้
อืม
นิดนึงเห็นไหม
นิดหน่อย
ก็จึ๋งหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้เลยนะฮะ
อืม
จึ๋งหนึ่งตรงนี้นะฮะ จึ๊กจึ๊กนี่นิดนึง
อืม
ตรง color ผมทำแค่นี้ครับ ผมปิดไป และตัวสุดท้ายผมจะมาทำที่ tone curve ผมเปิดขึ้นมา แล้วผมก็กดมาที่ red channel นะครับ ผมจะลากด้านล่างไปทางสีเขียวนะฮะ ประมาณนี้ครับ ลากไป 7 นะครับ เห็นไหม สีมันเริ่มเบรก
อืม
เหมือนผมเบรกไปเบรกมานะครับ มันจะเริ่มเบรก เนี่ย แต่ว่าผมก็จะมีแบบไปทางแดงนิดนึง เลขที่ผมลากไปก็คือ 71 นะครับ เลขตัวหนึ่งเนี่ยก็มีผลต่อสีนะฮะ เนี่ยฮะ ผมลากไปที่ 71 คือได้ประมาณนี้ ปิด เปิด เนี่ยฮะ
เออเอออันนี้ชัดอันนี้เห็นชัด
เห็นไหม นิดเดียวมีผลเนี่ยไอ้เลขเนี่ย ตัวถัดไปก็คือ Green Channel นะฮะ ผมดึงดันขึ้นไปนิดนึงครับ 10 ครับ ผมดันไปทางขวานิดนึงฮะ นิดเดียวจริงๆครับ ไม่รู้ตอนทำนี่มันยังไงแต่ 10 ครับ ไปทางสีชมพูเนี่ยฮะ 10 นะครับ ไปทางสีชมพูนะฮะ และตัวสุดท้ายก็คือ Blue Channel ผมดันไปทางขวานะครับ ก็คือไปทางเหลือง 60 ครับ ประมาณนี้ให้มันติดเหลือง
อืม อืม
มากขึ้นเบรกไปเบรกมานะฮะนี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ฮะมีกับไม่มี
อืมอืม
นะ มันได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับโทนภาพ และตัวสุดท้ายที่ผมไปทำก็คือทำฝ้าตรง point curve ตรงนี้นะฮะผมก็คลิกไปที่ point curve แล้วผมกด alternate แช่ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะฮะ3จุดที่เป็นจุดตัดนะฮะ แล้วก็ดันส่วนกลางขึ้นนิดนึงให้มันสว่างเห็นไหมตรง skin มันจะสว่างขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็ลดส่วนสว่างสุดลงนิดนึงแล้วก็ดันส่วนมืดสุดขึ้นหน่อยนึงประมาณนี้ให้มันฝ้าๆประมาณที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังดีนะครับ
อืม
ก็คือประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจบผมได้โทนนี้มานะฮะผมก็ sync เข้าไปที่ทุกๆภาพ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถมาเก็บรายละเอียดได้ด้วยการเลือก radial filter นะก็คลิกเข้าไปที่ radial filter แล้วคุณก็เลือก
อืมอืม
exposure ขึ้นมาสักประมาณแบบ 0.20 ก็ได้ 0.20 นะฮะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมติ๊ก
อืม
invert เอาไว้นะฮะ พอคุณลาก radial filter เข้าไปมันก็จะทำให้หน้าสว่างขึ้น นะครับ ในกรณีถ่ายย้อนแสงผมก็มักจะใช้แบบนี้นะฮะ
อืม
นี่ครับ ลากเสร็จแล้วมาปรับก็ได้ แต่อย่าให้เกิน 0.5 แล้วกัน
อืม
นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลก ผมก็ลาก radial filter เข้าไปแบบนี้ จบครับ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากสนับสนุนพวกเราก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันที่ www.ilovetogo.com/shop ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย